รำภูไทยฟ้อนภูไทยนะคะ สวยงามอ่อนช้อยมากนะคะ แถวหน้านี้เป็นผู้อาวุโสสูงสุด แล้วก็ลดหลั่นกันไปตามลำดับ สรุปแล้วอายุเฉลี่ยเท่ากันนะคะ เท่ากับอายุขององค์พระธาตุเชิงชุม รวมกันแล้วอาจจะเกินนิดหน่อยนะคะ 2557 นี้น้อยไปนะคะ สูงสุดอายุ 80 ต่ำสุดกว่าอีกไม่ได้ 80 ถ้วนนะคะ ต่ำสุด 30 ขึ้นไปนะคะ เห็นน้องป้อใช่ไหมคะโอ้อ่อนช้อยนะคะ มาทั้งตระกูลเลยนะคะ ทำผัดไทยก็อร่อยนะคะเป็นพยาบาลด้วยเป็นนางรำด้วย ไม่ต้องกลัวว่านางรำจะเป็นลมนะคะเพราะว่าวันนี้รถพยาบาลจากโรงพยาบาลศูนย์สกลนครค่ะ เอื้อเฟื้อโดยนายแพทย์เรืองศักดิ์ไกรบุตรผู้อำนวยการนะคะแล้วก็น้องๆพยาบาลและเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาพร้อมสรรพเลยนะคะ ค่ะขอเชิญไปชมได้ใกล้ๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีนาฏศิลป์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ แสงสีเสียงตำนานหนองหานหลวงค่ะ สกลนครมี6เผ่านะคะเผ่าย้อเผ่าย้อยเผ่าภูไทยนะคะที่กำลังรำอยู่นี้นะคะ ไทยกะเลิงนะคะไทยโซ่นะคะ แล้วก็ไทยลาว แล้วก็ยังมีคนไทยเชื้อสายเวียดนามเชื้อสายจีนด้วยนะคะ เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะเพราะว่า พวกเรามีธรรมะในจิตใจนะคะ มีองค์พระธาตุเชิงชุมคู่บ้านมีพระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหานและตราการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรมนะคะ เราจะแห่ปราสาทผึ้งนะคะในช่วงเทศกาลออกพรรษาค่ะ ก็มาชมแห่ปราสาทผึ้งนะคะไปดูไหลเรือไฟ ที่นครพนมนะคะดูเรือไฟพญานาคนะคะที่จังหวัดบึงกาฬค่ะมาอีสานเหนือแล้วนะคะ คุ้มค่ากันเลยทีเดียวค่ะ จะมารถส่วนตัวก็ได้มารถไฟนะคะความเร็วปกติค่ะลงที่อุดรธานีแล้วต่อรถ ประจำทางมานะคะ รถทัวร์ก็มีนะคะ ทั้งเบาะไฟฟ้าเบาะนั่งเครื่องบินก็มีบายนกแอร์ค่ะจะลงที่สกลนครนครพนมนะคะจะลงที่อุดรธานีก็ยังได้นะคะขอเชิญสาธุชนทุกท่านนะคะได้กลับมาเยือนถิ่นสกลนครในอีกโอกาสข้างหน้านะคะมาบ่อยๆด้วยนะคะพวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
มีความพร้อมวัฒนา พากันรักษาไว้วัฒนธรรมไทย
ค่ะเป็นรำภูไทยสำเนียงภูไทยนะคะ จะไม่มีสระเอือนะคะ กินเกลือก็กินเกลือนะคะ ค่ะ แต่ว่าภูไทยนี้จะมีตัวฝอตัวฟอนะคะ ถ้าเผ่าย้อจริงๆแล้วนะคะจะมีแต่ตัวพอกับตัวผอนะคะ บอกพังผ้าพังไผ่นะคะ ไม่ฟังฟ้าฟังไฟนะคะ เปิดไฟเหรอเปิดไฟนะคะไฟฟ้าก็ไฟผ้าค่ะเนาะ นี่คือย้อนะคะ สำเนียงมานะคะ อพยพมาจากเมืองมหาชัยกล่องแก้วนะคะทั้งทุกเผ่าเลยนะคะ ถ้าเราข้ามฝั่งไปที่ เมืองมหาชัยกล่องแก้วนะคะ สำเนียงพูดนะคะจะเป็นเหมือนสกลนครทั้งย้อทั้งภูไทยนะคะ แล้วก็พูดระเบ้อเหมือนกันเพราะว่าได้ไปได้ตามคณะท่านพระเทพสิทธิโสพลไปทอดผ้าป่าค่ะไปแล้วเหมือนได้กลับบ้านเดิมนะคะ ไปเห็นแล้วก็ซาบซึ้งน้ำตาจะไหลเห็นพี่เห็นน้องนะคะ ถึงจะ80กว่านะคะก็ยังไม่เหนื่อยนะคะ งามหลายบนฟ้อนหมดนะวาดมือวาดไม้โพดเสีย อรชรอ้อนแอนขนาดนะคะ พร้อมเพรียงกันขนาดนะคะ อันที่ไม่พร้อมก็คือตั้งใจนะคะ ตั้งใจให้เห็นความต่างค่ะ จากการแสดงชุดนี้ทราบว่าจะเป็นการแสดงของชุมชนบ้านหนองมะเกลือนะคะ คุ้มวัดพระธาตุอ๋อคุ้มวัดพระธาตุนะคะ ถึงจะเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามใช่ไหมคะ ค่ะแสงสีเสียงตำนานหนองหานหลวงนะคะ
อยากถามข่าวทั้งป่า
ชุมชนคนรักพระธาตุนะคะ
ถามข่าวนะมาถามข่าวทั้งเขาจังว่าถามเขาเจ้าว่ามีเมียแล้วหรือว่ามีแต่สู้เมีย
อ๋อต่อไปจะเป็นรำหางนกยูงจากบ้านหนองมะเกลือนะคะ
นา
โอ้ย หนอ น้องเจ้าเอ้ย เจ้าผู้เนิดเนิดเนิดทั้งงามคองเหลือหลายหนอ
ค่ะช่วงนี้นะคะทวยเทพเทวาก็มานมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ นาคีนาคาทั้งหลายค่ะที่ท่านได้สิงสถิตที่ พิทักษ์รักษาองค์พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระองค์แสนและในหนองหานหลวงนะคะ ก็จะได้มา นมัสการพระธาตุเชิงชุมพร้อมกับพวกเราด้วยนะคะได้รับรู้รับทราบนะคะการทำบุญ ของพวกเราทุกคนนะคะ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะคะ ด้วยความนอบน้อมนะคะ ทุกท่านก็จะได้บุญได้กุศลกันอย่างทั่วๆนะคะดังจิตอันเป็นกุศลของท่านที่ตั้งใจมาค่ะ
อายเกียงปากให้ทางในเป็นปลาแดกเจ้าอย่าเกียงปากฟังปากขางคอปากกระท้ออะไรนะ
ค่ะเครื่องแต่งกายก็สวยงามนะคะ ได้รับความเอื้อเฟื้อนะคะการสนับสนุนชุดการแสดงนะคะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครค่ะโดยท่านชัยมงคลชัยรบนะคะพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะได้อนุมัติงบมานะคะเพื่อสนับสนุนการแสดงเพื่อสนับสนุนการจัดงาน เทศกาลนมัสการพระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนในปีนี้นะคะแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจาก เทศบาลนครสกลนครนะคะโดยท่านโกมุตทีคัฒนานนท์พร้อมคณะด้วยนะคะเป็นเงิน 170,000 บาทนะคะอบจ1 ล้านบาทนะคะเทศบาลนคร 170,000 บาทค่ะและนอกจากนั้นนะคะหน่วยงานองค์กรต่างๆก็ได้ร่วมสนับสนุนด้วยนะคะรวมทั้งพี่น้องประชาชนสาธุชนทั้งหลายค่ะก็ได้ร่วมทำบุญทำกุศลตามกำลังศรัทธานะคะ
น้องคำกำบันน้องอยู่เมื่อกินแกงเจ็ดน้อยเมื่อกินก้อยไข่มดแดง
ชุดภูไทยนี้ตัดจากบ้านหนองมะเกลือนะคะ สวยงามนะคะ ท่านใดสวมใส่ก็สวยไม่ใช่ภูไทยนะคะสวมใส่กลายเป็นสาวภูไทยนะคะสวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรมนะคะ องค์พระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหานและตราการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรมค่ะ
บ่าวผู้ไทยเอ้ย ถึงเวลาแล้วสาวผู้ไทยที่ได้ห่างที่ได้พักพี่น้องทั้งพี่คอยอยู่ดีละนะ นานานา
ชุดการแสดงรำภูไทยนะคะโดยสมาชิกชมรมคนรักพระธาตุ